สำหรับเรื่องสมบัติของธาตุนะ หลังจากที่เราได้จัดเรียงมาแล้วนะครับ มันก็จะบอกหมู่บอกคาบ นะกับเรา นะบอกหมู่กับคาบกับเราฉะนั้นธาตุแต่ละชนิดนะครับ มันก็จะมี นะสมบัติบอกอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว โดยเฉพาะนะในกลุ่มธาตุนะหมู่แปดอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามันจัดเรียงได้เต็มออร์บิทัลทั้งหมด มันก็เลยเสถียรนะครับ หรือธาตุบางชนิดนะจัดเรียงแบบไม่เต็มนะก็จะมีผล ต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ทวนครั้งที่แล้วที่เราจัดเรียงที่ครูให้ไป รู้สึกจะเป็น แบบฝึกหัดที่ให้ไปสองข้อหรือสามข้อนี่นะครับ ไหนนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะมี นะหลักการบรรจุอ่าเดี๋ยวต่อเรื่องอาร์กอนนิดนึงจะได้ จะได้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าการบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีความแตกต่างเรื่องของความเสถียร นะทุกอย่างบรรจุเนี่ยก็เพื่อเพื่อเกิดความเสถียรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูธาตุอาร์กอน อาร์กอนเราจัดเรียงเป็นหนึ่ง อ่า เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก อ่า สาม เอส สอง สาม พี หก อ่าทั้งหมดสิบแปดนะ อ่าได้แล้วครบสิบแปดแล้วนะครับ โดยในการจัดเรียงออร์บิทัลทั้งหมด นะมันก็จะแสดงถึงความเสถียรที่ครูครูบอก เสถียรยังไงนะครับ อย่างหมู่แปดสังเกตว่า จะมีการจัดเรียงแบบเต็มทั้งหมด นะถ้าเราดูจากอันนี้นะครับ หนึ่ง สอง อ่า สอง เอส ก็เต็มนะฮะแล้วก็บรรจุเดี่ยวไปก่อน อ่าบรรจุเต็ม อันนี้ก็เดี่ยว อย่างเช่นหมู่แปดตัวอย่างจะเห็นว่ามีการบรรจุเต็ม นะเขาเรียกว่า full fill หรือบรรจุเต็มแบบนี้ อย่างนี้เรียกว่าบรรจุเต็มหมดทุกอันนะครับ ฉะนั้นการบรรจุเต็มแบบนี้เนี่ยนะ บรรจุ อิเล็กตรอนนะครับ แบบเต็ม แบบเต็มนะก็คือเต็มทุกช่อง นะเราเรียกว่า full fill เนี่ยนะครับ การบรรจุแบบเต็มแบบนี้ มันจะทำให้ นะเกิดเสถียรมาก อันนี้เสถียรมากนะครับ นะธาตุจะเสถียรมากอะตอมจะเสถียรมาก เสถียรมากๆ มากที่สุดนะครับ งั้นจะเป็นพวกหมู่แปด นะส่วนใหญ่จะเป็นพวกหมู่แปดนะครับ หมู่ แปด เอ เนี่ย นะทั้งหมดเลยจะบรรจุเต็มหมด นะถ้าเราถ้าเรา เขียนจะจัดเรียงก็จะเป็นนะครับ มันจะเป็นสอง แปด แปดเนี่ย นะถ้าเรารวมอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยครับนี่ก็แปดตัว ตัวนี้ก็รวมได้แปด เสถียรเรียกว่าบรรจุแบบเต็ม อ่าอันนี้ที่หนึ่งนะธาตุทุกชนิดพยายามจะให้ตัวเองมีบรรจุแบบเต็มเพื่อจะได้เสถียรพลังงานต่ำ คำว่าเสถียรคือพลังงานต่ำ งั้นเราสังเกตดูนะครับอ่าอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะ พยายามให้บรรจุเต็มก็โดยการไปรวมกับธาตุตัวอื่นไปโควาเลนต์บ้างไปให้อิเล็กตรอนเข้าบ้างก็แล้วแต่ว่าเป็นธาตุชนิดไหนเป็นโลหะหรืออะโลหะ เพื่อให้ตัวเองได้บรรจุแบบเต็ม ขณะเดียวกันนะครับนอกจากการบรรจุแบบเต็มแล้วมันก็จะมีการบรรจุแบบ ครึ่ง แบบครึ่งหนึ่งก็เสถียรเหมือนกันแต่ว่าเสถียรน้อยกว่าแบบเต็ม แต่ก็เสถียรกว่าธาตุปกติ อ่าเรามาดูการบรรจุแบบครึ่งบ้างนะครับ แบบครึ่งตัวอย่างนี่อันนี้ ดูไนโตรเจนเป็นหลัก อ่า ไนโตรเจนเนี่ย มีการบรรจุครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับคำว่าครึ่งหนึ่งคือจริงๆต้องมีอยู่สองตัวคู่กันแต่มีแค่เดียวหมด บรรจุเดียวหมดจะเสถียร เสถียรกว่าธาตุปกตินะครับมุดธาตุไนโตรเจนไปรับ ไปรับอิเล็กตรอนมาตัวหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหไม่เสถียรเลยนะครับเสถียรน้อยเลยนะเพราะแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดรับมาเต็มเลยอย่างเงี้ยจะเสถียรมาก นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้รับมาตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยอยู่แบบนี้ก็เสถียร อันนี้เราเรียกว่าบรรจุแบบครึ่ง บรรจุอิเล็กตรอนนะครับแบบ ครึ่งนะ half fill นะแบบครึ่ง ก็มีความเสถียรนะครับ อะตอมเสถียร อ่า เสถียรแต่เสถียรน้อยกว่าแบบเต็มนะแต่ก็มากกว่าแบบปกติที่ไม่ครบอย่างเช่นออกซิเจนเนี่ยเห็นไหมครับ ออกซิเจนเนี่ยมีความเสถียรน้อยกว่าไนโตรเจนเลยนะ เพราะว่าออกซิเจน ไม่ใช่แบบครึ่งเพราะมันเกินมาตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยครับพลังงานของไนโตรเจนจะสูงกว่าในบางในบางหัวข้อบางเรื่องซึ่งเราจะเรียนในหัวข้อต่อไปอันนี้ครูพูดเพื่อจะปูพื้นไปต่อในหัวข้ออื่นนะครับดังนั้นการบรรจุแบบครึ่งบรรจุแบบเต็มมีผลต่อสมบัติของธาตุนะทั้งนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวดูซิว่าโดนัท ส่ง ส่งธาตุมาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูต่อที่ในหัวข้อนะครับ อ่าจะเป็นเรื่องของการบรรจุออร์บิทัลนี่แหละ นะเห็นแวบๆเมื่อกี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวครูขอโหลดภาพก่อนนะ ในส่วนของ ส่วนของหัวข้อนะครับต่อไปนะอันนี้หน้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามจะเป็นระดับพลังงานนะครับก็คือจะต่อจาก ต่อจากที่ที่ครูสอนไปนี่แหละนะครับ รู้สึกจะมีหมดแล้วเนาะแต่แต่ว่าเดี๋ยวมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจตรงกัน อ่าน่าจะมีที่สอนที่ตั้นหมดแล้วอ๋อโอเคครูสอนไปหมดแล้วนะครับ งั้นครู ครูขึ้นมาต่อในนี้เลยหน้า หน้านี้ใช้ได้ เรื่องการบรรจุ นะ เจ็ดสิบแปด โอเค อ่ะเดี๋ยวมาต่อ อ่าหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจะได้ใช้เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ การบรรจุนะแบบ แบบครึ่งอ่าไม่ใช่แบบแบบย่อในที่นี้คือเวลาเราเขียนนี่นะครับ อ่าทุกคนเห็นหน้าจอนะ เวลาเราจะเรียงตอนเนี่ย มันจะมีนะครับการเขียน เขียนวงเล็บย่อให้เหมือนหมู่แปด อ่าตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราจะเรียงนีออน นะนีออนนีออนคือเลขอะตอมสิบ อ่าเดี๋ยวครูเปิดหน้าใหม่ นะ เราไปดู เอ็น อี นีออนกันนะครับ อ่านีออนเนี่ยเลขอะตอมคือสิบ นะเวลามีการจะเรียงตอนก็จะจะเรียงแบบ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก อ่าเห็นไหมบรรจุเต็มนะครับ สอง พี หก ที่เต็มแต่พอไปดูโซเดียม โซเดียม Na โซเดียมเลขอะตอมสิบเอ็ด หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส หนึ่ง ซึ่งในข้างบนเนี้ยเราจะรู้แล้วล่ะว่านีออนเนี่ยอยู่หมู่ หมู่อะไรครับก็รวมตัวเลขนะอยู่หมู่ที่แปด คาบสอง หมู่แปดคือเต็มนะบรรจุเต็มหมด แต่ถ้าเป็นโซเดียมจะอยู่หมู่ หมู่หนึ่งเพราะว่าเลยมาแล้ว เป็น สาม เอส นะครับ หมู่หนึ่งคาบ คาบที่สามอ่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วจากความรู้เดิม แต่ถ้าเกิดเราไปเจอธาตุเยอะๆเนี่ยนะครับเขาจะอนุโลมให้เขียนย่อได้หมายความว่า โซเดียมสามารถเขียนได้แบบนี้ Na โซเดียม นะ ในเมื่อตรงนี้แถบที่ครูไฮไลท์เนี่ยนะครับ ที่ครูไฮไลท์เนี่ย เนี่ยนะโอ้ย มันไปเหมือนกับ ข้างบนนี้ เห็นไหมครับ คือเราอิงกับหมู่แปดนะ มันเหมือนกัน เราไม่ต้องไปจัดเรียงอะไรที่เหมือนหมู่แปดให้เขียนอย่างนี้ครับวิธีการเขียนแบบย่อเขียนวงเล็บ แล้วแทนด้วยธาตุตัวนั้นเลยเพราะในเมื่อมันเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันเหมือนกัน เราแทนตัวธาตุตัวนั้นในที่นี้คือนีออนนะครับ นีออนเนี่ยวงเล็บได้เลย แล้วเราเขียนต่อจากนั้นก็คือตัวนี้ตัวใหม่ที่มันไม่ตรงกัน อะไรที่ตรงกันเขียนเหมือนกัน ให้เราใช้ธาตุอ้างอิงจากหมู่แปดนะครับ ใช้หมู่แปดเป็นหลัก เขียนต่อไปได้เลยก็จะเป็น สาม เอส หนึ่ง อ่า อันนี้เป็นการเขียนแบบย่อโดยอิงกับหมู่แปด อ่า เขียนแบบย่อโดยอิงกับหมู่แปด ฉะนั้นนะครับ เวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนเราก็จะใช้หมู่แปดที่มันใกล้เคียงที่สุดได้ อ่า ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราลองดูธาตุตัวอื่น อ่า เดี๋ยวแคปไว้เพื่อนก่อน อ่า มีเข้าเข้ามาออกออกใช่ไหมโกมินโกมลโทรศัพท์มีปัญหาหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ สมมุติว่าครูมีธาตุให้เราจัดเรียงเป็น อ่า ธาตุนี้แล้วกัน เอาธาตุอาร์กอน อาร์กอนเมื่อกี้ เอ อาร์ อาร์กอน อาร์กอนเราจะเรียงไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม อ่า เอ อาร์ อาร์กอนเท่าไหร่ครับ สิบแปด สิบแปด เราก็จัดเรียงนะ ก็หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง อ่า อันนี้เท่าไหร่ละ สิบ นะครับ อ๋อ สิบแปด แล้วนี่ จบแค่ตัวนี้ นะ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอธาตุตัวอื่น เช่นเป็น อ่า แคลเซียมเงี้ย แคลเซียม ซี เอ แคลเซียม ยี่สิบ เราจะจัดเรียงแคลเซียมนะครับ นั้นแคลเซียมเนี่ยมัน ยี่สิบ มันก็ตอบอีก อ่า สี่ เอส สอง ใช่ไหม งั้นเวลาครูเขียนนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูก่อน มันเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก อ่า ยี่สิบ แล้วนะ อ่า สิบแปด แล้วนะ ขาดอีกสองตัวก็เป็น สี่ เอส สอง ฉะนั้นตรงที่ครูไฮไลท์มันเหมือนกัน มันเหมือนกัน งั้นเวลาครูเขียนเนี่ยนะครับ แคลเซียมไม่ไม่เขียนแบบนี้ละ เสียเวลาก็จะเขียนแค่แบบย่อนะ เป็นวงเล็บกับหมู่แปดคืออาร์กอน เพราะอาร์กอนคือ สิบแปด แล้วตามด้วย สี่ เอส สอง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ในข้อสอบก็จะมีแบบนี้มาให้แล้วให้เรา ให้เราบอกว่าธาตุ A อย่างเงี้ยนะ สมมติว่ามี อ่า มีธาตุนี้แล้วกัน อ่า ตัวอย่างเช่น อ่า ธาตุ ธาตุ B นะ ธาตุ B มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้นะ จากนี้ครับ อ่า ต่อไป อ่าอย่างเงี้ยครับ ถามว่าธาตุ B อยู่หมู่อะไรคาบอะไรตอบได้ไหม ธาตุ B นี่อยู่หมู่อะไรครับ แล้วก็คาบอะไร เนี่ย ธาตุ B นี่คืออ่าอ่าไม่เอาเดี๋ยวจะงงมัน B ไปตรงกับโบรอนเนาะ เป็นธาตุสมมุติขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวครู ครูจะสมมุติธาตุนี้ไม่ให้บอกให้รู้ว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ ขอเปลี่ยนใหม่เป็นธาตุ เอ่อ กอไก่แล้วกัน อ่าธาตุกอไก่เนี้ย จัดเรียงแบบเนี้ยครับ นะธาตุเนี้ยธาตุกอไก่อยู่หมู่อะไรคาบอะไร ยังไม่ใช่เป็นตัวแปรแหละ นะครับตัวแปรแต่ว่าถ้าตัวแปรภาษาอังกฤษไปตรงกับธาตุอ่ะตอบสิครับ กอไก่จะเป็นธาตุที่อยู่หมู่อะไรคาบอะไรตัวครูเขียนแบบย่อแบบนี้ใครตอบได้ครูก็บวกหนึ่งนะบวกหนึ่ง ทีมเราบวกหนึ่งให้ คาบอะไรเอ่ย ฮัลโหลฮัลโหลอยู่กันไหมเนี่ย ยังอยู่ไหมเอ่ย ถ้ากรณีแบบนี้กอไก่อยู่หมู่อะไรคาบอะไร อ่ะปริญญา หมู่อะไรคาบอะไรครับ ณัฐวุฒิได้ไหม เออ มีใครตอบได้บ้างอยู่หมู่อะไรคาบอะไร ธาตุกอไก่ แต่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงครูมั้งเนี่ยได้ยินครูอยู่ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อ่าอยู่หมู่อะไรคาบอะไรธาตุกอไก่ เราก็ต้องรู้ว่านีออนมันมีเลข มันคือ นะครับคาบอะไรจริงๆเราบอกได้เลยนะ เพราะว่าการเขียนย่อเนี่ยเขาเขียนย่อในส่วนที่เป็นบรรจุเต็มอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเราตอบคาบไปเลยนะครับคาบอะไรนักเรียน เราดูจากตัวเลขก็รู้แล้วอยู่คาบอะไรคาบอะไรนะ
คาบหก คาบห้าคาบหก
อ้าวคาบอะไร การดูคาบดูจากตรงไหนนะครับ การดูคาบเราดูที่ เราดูที่เลข ที่นำหน้าของออร์บิทัลนั้นๆไม่ใช่หรอการดูคาบใช่ไหม เนี่ยเหมือนที่ครูเขียนครั้งที่แล้ว การดูคาบ เราดูจากตัวเลขที่มากสุดอย่างเงี้ยคาบสาม อย่างเงี้ยคาบอะไรก็ดูครับเนี่ยเลขสองมากสุดก็คือคาบสอง ถูกไหมครับที่ครูสอนครั้งที่แล้วไป ส่วนหมู่เนี่ยหมู่เราต้องดูจาก ตัวเลขที่มากสุดแล้วก็ดูเลขดูจำนวนอิเล็กตรอนข้างบน อย่างที่เนี้ยอยู่คาบสาม เป็นหมู่หนึ่งเพราะอะไรเพราะอิเล็กตรอนมันอยู่แค่ตัวเดียวเราไม่ได้รวมตัวอื่นเพราะว่าคนละชั้นกันเราจะรวมเราจะสนใจแค่ชั้นพลังงานที่มากสุดที่อยู่นอกสุด อย่างกรณีนี้นะครับมีสองที่เป็นคาบสอง นะครับคาบสองแน่นอนสองที่นี้คาบเดียวกันก็เอาอิเล็กตรอนมารวมกัน นะหกบวกสองได้แปดก็จะเป็นหมู่ ดังนั้นข้อนี้ นะครับมันอยู่หมู่อะไรนั่นเอง อ่าอยู่คาบอะไรนั่นเอง ก็ดูจากตัวเลข
สาม
อ่าเลขสามมากสุด มันก็คือคาบที่สามหมู่อะไรแล้วก็ดูเลขมากสุดนะครับ เลขมากสุดคือเลขสามนะ ก็แสดงว่าเอาอิเล็กตรอนบวกกัน มันจะได้เป็นหมู่ที่นี่คือหมู่ห้านะหมู่ห้าคาบสามนะครับ ถึงแม้เราอาจจะไม่รู้ว่าธาตุนั้นเป็นธาตุอะไรก็ตาม เราจะบอกได้จากการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะซึ่งการจัดอิเล็กตรอนมันทำให้เราทราบสมบัติของมันนั่นเองอ่าทีนี้เรามาดูต่อนะครับ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดให้ทำเดี๋ยวขออธิบายก่อน นี่สอนไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็หน้าต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ อ่า หน้าที่ อ้าวทำไมมานี่ มันย้อนกลับมาล่ะ อ๋อ ครูย้อนกลับมาให้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมาดูในนะครับ การจัดเรียง อ่ะ มาถึงนี่ วันนี้จะขึ้นเรื่องสมบัติของธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของธาตุว่าจากการจัดอิเล็กตรอนที่เราเรียนมานี่แหละ มันไปวิวัฒนาการนะครับ จนได้นำมาซึ่งตารางธาตุที่เราใช้เรียนในปกหนังสือเรา อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน เขาจัดเขาจะค้นพบธาตุไปเรื่อยๆในสมัยก่อนนั้นนะ แล้วก็มีสมบัติอะไรมันคล้ายกันก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เช่นโลหะอโลหะ อะไรสมบัติมันมันไม่เหมือนกันก็แยกกันไว้ มาดูวิวัฒนาการสมัยนั้นก่อน เริ่มต้นด้วยนะในยุคของนะครับธาตุเนี่ยเป็นกลุ่มนะโยฮันนะปีสองสามหกศูนย์นะแล้วก็มีโฟกังนะครับ แล้วก็เดอเบอร์ไลเนอร์ หลายคนเลยนะ แล้วก็ทีนี้ในยุคนั้นเนี่ยเป็นคนแรกเลยก็คือโยฮันเนี่ยพยายามจัดธาตุเอาเป็นแบบทีละสามธาตุเราเรียกว่าธาตุชุดสามตัวอย่างเช่นนะครับเขามาเรียงอย่างนี้นะเช่นเราธาตุลิเธียมมันลิเธียมมีมวลคือ หกจุดเก้า นะมวลอะตอม K โพแทสเซียมเนี่ยสามสิบเก้า เอาธาตุตัวบนกับธาตุตัวล่างเนี่ยบวกกัน แล้วหารสองเฉลี่ย จะได้เลขออกมาเป็นประมาณยี่สิบสามเลขมวลอะตอมยี่สิบสามเนี่ยคือธาตุโซเดียมเขาก็เลยจัดเรียงเป็นลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมหมายถึงตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกณฑ์ว่าจะจัดยังไง เอาธาตุตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามมาบวกกัน แล้วหารสองเฉลี่ย เฉลี่ยเสร็จได้ได้มวลอะตอมเท่าไหร่ก็เอาธาตุนั้นมาเป็นอะตอมกลาง อันนี้คือในยุคสมัยที่เรียกว่าธาตุชุดสาม แต่ทำแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าสมบัติเฮ้ยมันคล้ายกัน สมบัติเนี่ยมันคล้ายกันเลยอยู่ด้วยกันนะแต่แต่นะครับ พอไปทำกับธาตุตัวอื่นบ้างนะไปทำกับธาตุพบว่าค่ามวลอะตอมกลางเนี่ยมันไม่เท่า คือมันใช้ได้แค่ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียม ไปใช้วิธีนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวอื่นมันไม่ได้เท่าหมด เขาก็เลยไม่เป็นที่ยอมรับนะแต่ว่าหลักชุดสามของเดอเบอร์ไลเนอร์ก็ถือว่าเป็นที่เป็นจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้น โอเคนะครับ อันนี้เขาพูดถึงเรื่องของมวลอะตอมเป็นมวลของธาตุที่รวมจากโปรตอนและนิวตรอนอิเล็กตรอน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดกัน ต่อไปนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างตัวอย่าง ตัวอย่างแนวคิดของ อ่าเดอเบอไรเนอร์ อย่างธาตุที่หนึ่งเป็นคาร์บอนสิบสอง คาร์บอนคือมวลอะตอมสิบสอง ออกซิเจนคือสิบหก จับสองตัวนี้สิบสอง สิบหก บวกกันได้ยี่สิบแปด เอายี่สิบแปดหารสองจะได้เป็นสิบสี่เห็นไหมครับ ก็ได้ธาตุไนโตรเจนอยู่ตรงนี้ ธาตุที่หนึ่งคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน มันได้กับบางธาตุ อย่างเงี้ยมันได้นะครับ แต่ธาตุอื่นมันได้ มันไม่ได้แบบนี้นะ ฉะนั้นมันได้แค่บางธาตุเขาก็เลยไม่เป็นที่ยอมรับ จนต่อมาจอห์นนิวแลนด์ปีสองสี่ศูนย์เจ็ด ก็มาจัดโดยการใช้อะไรครับ เปลี่ยนใหม่ เอาเรียงแล้วกัน มวลอะตอมน้อยไปมาก เรียงจากน้อยไปมากนะครับ เรียงมวลอะตอมจากน้อยไปมาก เพราะว่าการเรียงแบบนี้นะ ก็พบว่ามีมีสมบัติบางอย่าง ธาตุที่แปดจะมีสมบัติเหมือนธาตุที่หนึ่งเสมอ เขาไม่รวมพวกไฮโดรเจนนะ หรือแก๊สหมู่แปดนะครับ อย่างเช่นอ่ะ อย่างเช่น เขาเรียงอย่างนี้นะครับ เขาเอาธาตุมาเรียงมวลอะตอมเลยนะ มวลอะตอมเท่าไหร่อ่ะ ลิเธียมไล่ไป ไล่ไปทางนี้ จนถึงฟลูออรีนคือหมู่เจ็ดนะครับ แปดไม่เอานะ ธาตุที่แปดไม่เอา แล้วปรากฏว่ามาเรียงแบบนี้เรื่อยๆ ผลปรากฏว่ามันเหมือนกัน สมบัติเดียวกันเลยเนี่ย หมู่เดียวกันเกิดสมบัติเดียวกันนะ ก็เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จอห์นนิวแลนด์เรียงจากน้อยไปมาก อ่า จนทำให้เกิดนะครับ อ่า นี่ นะ ก็เริ่มมีความคล้ายคลึงกันแล้ว แต่แต่หลักการเรียงข้อเมื่อกี้เนี่ยของจอห์นนิวแลนด์เนี่ย มันมีข้อจำกัดบางอย่างนะ ใช้ได้แค่ถึงแคลเซียมแค่นั้นเองนะ เรียงแล้วได้แค่แคลเซียม แต่ธาตุตัวอื่นไม่ได้ ก็ไม่ยอมรับต่อมา แต่ก็ดีขึ้น ของจอห์นนิวแลนด์ก็จะดีขึ้น มีรูปเป็นร่างนะครับนะ ดีขึ้นกว่าของเดิม อ่า จนมาในยุคนี้ครับ นี่เริ่มแล้วนะ ยูริอุส โลธาไมเออร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับ แล้วก็ดิมิทรี เมนเดเลเอฟ สองคน ชาวรัสเซีย ก็ศึกษามากขึ้น สนใจมากขึ้น จนรู้ว่าถ้าเรียงมวลอะตอมจากน้อยไปมาก มันจะมีสมบัติของธาตุคล้ายๆกันเป็นช่วงๆ เป็นช่วงๆนะ เมนเดเลเอฟ เลยตั้งกฎว่านี่ว่าเป็นกฎ periodic อ่า เป็นกฎ periodic เป็นกฎของเขานะครับ ซึ่งการจัดหมวดหมู่ธาตุของเมนเดเลเอฟเนี่ย ก็ไม่ได้ยึดหลักจากการเรียงมวลอะตอมจากน้อยไปมากอย่างเดียวนะ ไม่ได้เหมือนกับนิวแลนด์นะครับ แต่ก็ยังเว้นช่องว่างไว้ด้วย โดยไอ้ช่องว่างที่เว้นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นธาตุที่ยังไม่ได้พบ อ่า เขาคิดว่าเป็นธาตุที่ยังไม่ได้พบนะครับ ตัวนี้ อ่า รู้สึกว่าเหมือนจะ แม่นปากกาคุณน่าจะหมด เออ นะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใช้มือก่อน นะ มันน่าจะเป็นธาตุที่ยังไม่ได้พบ นะ ฉะนั้นเนี่ย ก็เลย โอเค อ่ะ นะครับ มันก็จะเกิดเป็น อ่า ซ้ำเป็นช่วงๆ แล้วเว้นไว้ เว้นว่าคิดว่ามันยังไม่ได้พบนะ เนี่ย ยังไม่ได้พบ นะ สุดท้ายเขาก็เอาไว้ไว้ก่อน จนค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ แล้วโดยสมบัติของกฎพีริโอดิกเนี่ย ก็มาใช้ นี่มาใช้ นะ สุดท้ายเขามีการค้นพบนะ เขาทำนายไว้ด้วยนะครับว่าไอ้ธาตุนี้มันน่าจะมีสมบัติประมาณนี้ เช่น เอคาซิลิคอน หลังจากนั้นมาก็ได้พบนะ แล้วก็เจอมีเนียม นะ ตัว ธาตุเหล่านี้ที่ทำนายไว้กลายว่าได้พบ อันนี้เป็นตัวอย่างลำดับเหตุการณ์ของการเกิดตารางธาตุนะครับ นี่จนเป็นหน้าตาแบบนี้ นะ ก็แต่ว่าหน้าตาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเกิดจาก กฎพีริโอดิกก็จริง แต่คนที่มาสานต่อ นะก็คือนะครับ เฮนรี่ มอสลีย์นะ ไฮไลท์ชื่อไว้นะครับ แล้วก็สอบอาจจะออกถามถึงชื่อว่าใคร นะนำเสนอช่วงไหนนะ ตอนนี้เราเป็นที่ยอมรับแล้ว เป็นระบบ เป็นรูปเป็นร่าง นะ ก็คือเฮนรี่ มอสลีย์ ก็ได้มาทำการจัดกลุ่มตารางธาตุนะครับ แล้วโดยมีความสัมพันธ์ระหว่างเลขมวลอะตอม เลขอะตอม อะไรพวกนี้ งั้นระบบที่เราใช้ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นระบบที่มาจากนะ อ่า เขาเรียกว่า ไอ ยู แพค เขาชอบเรียก ไอ ยู แพค เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะครับ เป็นสหพันธ์ที่ถูกตั้งขึ้นมาทางด้านเคมีโดยเฉพาะ International Union of Pure and Applied Chemistry ก็เรียกตัวย่อเป็น นะ ไอ ยู พี เอ ซี ก็เป็น ไอ ยู แพค นะเนี่ยชอบชอบอ้างอิงตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐานของโลกในการกำหนดอะไรต่างๆเกี่ยวกับเคมี หน้าตาตารางธาตุก็เลยเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้ ซึ่งครูเคยบอกแล้ว การจัดเรียงออร์บิทัลต่างๆ ที่เราจัดเรียงเนี่ย มันจะไปมีผลต่อการวางตำแหน่งของธาตุ ถ้าเราจัดเรียงเป็นแค่ s orbital มันจะตกอยู่ธาตุหมู่หนึ่งหมู่สอง สังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สาม เอส สอง อ่ะ ตัวสุดท้ายเป็น S เมื่อไหร่จะอยู่ไม่หมู่หนึ่งก็หมู่สอง ตัวสุดท้ายของการจัดเรียงถ้าเป็น p orbital จะอยู่หมู่นี้ นะครับ ตั้งแต่หมู่สามถึงหมู่เจ็ดหมู่แปดเลย และเมื่อไหร่ที่เป็น d orbital นะครับ ก็จะเป็น ธาตุ transition ตัวกลาง และ f orbital จะอยู่ lanthanide นะครับ actinoid อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของธาตุ แล้วก็มีการค้นพบเกิดขึ้นมากมายนะครับ โอเค อันนี้จบเรื่อง วิวัฒนาการของตารางธาตุ อ่ะ ตารางธาตุก็เดี๋ยวจบนั้นนี้เลย มีการแบ่งเป็นหมู่เป็นคาบ ในแนวนี้เรียกว่าหมู่ แนวดิ่งลงมาเรียกว่าหมู่ แนวจากซ้ายไปขวาเรียกว่าคาบ นะห้าคะแนนบวกยังไม่มีใครมาท่องกับครูเลยนะครับ เออ อันนี้เป็นคาบ แนวดิ่งลงมาเป็นหมู่นะ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวครูจะลองนะครับให้จัดเรียงอิเล็กตรอนจากตัวย่อที่เมื่อกี้นี้ นะอันนี้พูดไปแล้วนะครับผมนี้พูดไปแล้วแล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยมาต่อเรื่องสมบัติตามหมู่ตามคาบกัน นะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองจัดเรียงอิเล็กตรอนนะตามนี้ แบบย่อนะครับ จัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อคือแบบที่ครูให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้เนี้ย นะว่า ว่าให้เขียนนะครับ ให้เขียนแบบย่อ ตัวอย่างเช่นแบบเมื่อกี้อะที่ ที่เราจะเรียกตอนนะครับอย่างโซเดียมเนี่ย Na โซเดียมเลขตอนสิบเอ็ดใช่ไหม อ่าครูก็วงเล็บเป็น Ne นะครับ แล้วก็ อะไรฮะ สาม เอส สาม เอส หนึ่ง เนี้ย เขียนแบบตัวย่อนะครับโดยอิงกับธาตุหมู่แปดนะหมู่แปดเท่านั้นนั่นในวงเล็บเนี่ยมีแต่หมู่แปด อ่า เดี๋ยวลองดูว่าอ่าเดี๋ยวลองให้ธาตุต่างต่อไปนี้นะครับให้การจัดเรียงตอนแบบตัวย่อ อ่าธาตุมีอะไรบ้าง นะช่วงคาบให้คำคาบที่สองนะครับ อ่าตัวแรกตัวแรก <coughs> S sulfur อ่า S sulfur นะครับสิบหก แล้วก็มี อ่า Zn zinc อ่า zinc เท่าไหร่ลองดูเลขอะตอมเปิดดูนะครับ เลขอะตอมของ zinc เท่าไหร่ เขียนแบบย่อนะครับ แล้วก็ เอ่อ โบรมีน โบรมีน แล้วก็ตัว อ่า เอฟ อาร์ อ่า สี่ตัวนี้นะครับให้ทำในคาบที่สองเขียนแบบย่อ นะเขียนแบบย่อเดี๋ยวครูไปสร้างใน Google Classroom นะครับ และให้เราส่ง โอเค ใน Google Classroom นะเขียนแบบย่อนะครับแบบย่อตัวอย่างที่ครู ให้ดูไปแล้วแบบข้างบนนี้ โดยใช้หมู่แปดอยู่ในวงเล็บ นะโอเครับทราบนะครับทุกคนเข้าใจนะเข้าใจวิธีการทำนะครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
ได้ยินค่ะ
อ่าโอเคงั้นจะเรียนแบบวงเล็บนะครับแล้วเดี๋ยวให้ส่งใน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  Google Classroom สี่ข้อนี้ โอเคครูหยุดแชร์ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา เอานี้เดี๋ยว